สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมีพิมพ์เกมกับ
ไอ้พลอยผลักทำไม
กับ โอ พี เกม โอ้ย
ทุกคนกด
โอ้ย
เออ
shift กด shift
หยุดหยุดเบียดหยุดเบียด
ว้า
เปเปอร์ shift ยัง เออ shift หาย
เนี่ยตายก็กดชิปแล้วเนี่ย โอ้ อ่าช่วยกันตอน map one block ก่อนช่างน่าสะพรึงกลัวจริงๆ
สวัสดีต่อสิพลอยยังสวัสดีไม่จบเลยมิ
โอ้ย วันนี้ก็จะมีพิมพ์เกม จะแล้วก็ยังมี โอ พี เกมแล้วต่อกันอีกแล้วเหรอ วันนี้เราก็อยู่ใน map one block นะคะ
อ้าวพิมพ์เบียดทำไมตกใจ
และจะมาบอกข่าวว่าคลิปนี้ คลิป จะไม่มีคลิปของ Subway Surf แล้วเนาะ เครื่องมือเหล็ก โอเค ขยายเกาะให้ได้มากที่สุดเลยนะ เจ๊พิมพ์
เออ
เจมสร้างครัวอาหารด้วยหินนะ
เปเปอร์ช่วยทำฟาร์มหินหน่อยได้ไหม
ฮะ ได้ ทุกคนวางบล็อกที่ตัวเองมีหนึ่ง
อื ม
หนึ่ง stack ให้หมดก่อน
โอเค ไกลหมดแล้วเนี่ย อืม อึบ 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 โอเค แค่นี้น่าจะพอละ อืม
นี่ขยายเพิ่มก่อน
โห บล็อกในตัวอย่างเยอะอะ โอ้ย ทิ้งไป อะไรทิ้งได้ก็ทิ้งไป เจมเป็นแผนกห้องครัวนะ โอเคไหม
พลอยพลอยจะทิ้งทิ้งบล็อกหญ้าเหรอ
ไม่ทิ้งบล็อกหญ้าที่มันแบบเป็นแบบเนี้ย ที่มันแห้งๆอ่ะ
อ๋อ
อ่ะ เดี๋ยวบอยสร้างแผนกอะ
ไอ้บล็อก มันเป็นอย่างนี้พลอยทิ้งได้คนเดียวอ่ะ
เดี๋ยวบอยสร้างแผนกอาหารนะ
เอ้ย วิ่งตกเฉย
ไม่กดย่ออ่ะ
เยอะแล้ว อ้าวบั๊ก
เปเปอร์รู้ เปเปอร์รู้ไหมทำไมแผนกอาหารมันต้องเป็นหิน
ออก ไม่รู้มั้ง ลอยตกเหมือนเขาเลย
ก็เพราะว่าเดี๋ยวไฟมันไหม้ไง เหตุผลเดียว
โอ้ย อ้าวกดชิปแล้วทำไมยังตกอีกอะ
What the fuck
ว่าจะบักมาอีกอะ
ใครอยากได้หินมาเอาเลย
เออหนูยังมีบล็อกหินอยู่ตายแล้วได้บล็อกหินใหม่
ฮ่าหนูโดนอ้าว
เดี๋ยวขอต่อเติมเพิ่ม
อืม เออสกายบล็อกแล้วกันเรียกว่าสกายบล็อกแหละ
ที่บล็อกหินอยู่
อืม อืม
หินจะทำเป็นไร
นั่นคือฟาร์มหิน
อืม
อะไรนะ
ฟาร์มหิน
อึบ อืม จะว่าไปแล้วหินพลอยก็จะหมดแล้วแฮะ
มาเร็วมาเอาฟาร์มสิ
แต่หนูตายแล้ว ก็เลยได้หินใหม่หมดเลย
ฉันเกลียดเธอไอ้พลอย
อะไร
What the เกลียดพลอย
อืม โอ้เกือบตก อืม
บล็อกหินเขาเต็มเขาก็เลยไม่ได้บล็อกหิน
อืมอันนี้คือโซนทำอาหารนะ
ใช่ไหม
ฮะ อืม
ส่งสามบล็อกไหมพลอย
ก็สูงสามบล็อกไง
เปเปอร์ช่วยวางดินหน่อยได้ไหม
ได้ ตรงไหน
ช่วยวางดินเพราะว่าเขาจะทำเป็นฟาร์มไง นี่เขาพรวนดินเปเปอร์ทำดิน
อืม
ได้
ใช่ ยากจังเลย ใช่ไหมใช่ไหมสร้างต่อสร้างต่อเอ่อ
ยึบ ยึบ
อึบ อืม
วางผักได้เลย
ยึบยึบ
อื ระวังเองพิมพ์กวนให้หมดก่อน โอเคไหม
โอเค
ก็มีแครอท มันฝรั่ง แค่นี้แหละ
หินหมดอ่ะ
ก็มันแถวละ
พลอยไปเอาฟาร์มหินสิไม่ต้องตาย
แถวละสองเนาะ แถวแรกคือแครอท
ได้ฟาร์มหินยัง
โอเค เดี๋ยวขุดหินก่อน หินมันไปกระเด็นไปอีกฝั่ง
อุ้ย อีกแล้ว ตกใจมาก
<laughs>
<laughs> ไอ้นี่ก็ยังมีหน้ามาขำอีก มันใช่เวลา
ใช่ มันคือเวลาขำ
จ้ะ พิมพ์ตรงนี้ไม่ต้องกวนนะ ตรงนี้มันเป็นที่ป้องกัน ไม่ต้องกวน
จะพวน
ไม่ได้
ไอ้เปเปอร์อันนี้มันเป็นเขตแครอทนะ โอเคไหม
แครอททุกอันเลยเหรอ
ฮะ
แครอททุกอันเลยเหรอ
ใช่ อันนี้เป็นเขตแครอท
ใช่
นี่เขาไว้มันฝรั่งไว้ตรงอื่น
โอเคก็ได้มันฝรั่งตรงนี้ไหมล่ะ
ไหน ไม่เอาเขาจะเอาตรงนี้
ตรงเนี้ย
นี่ไง
ก็ ทางเดินตรงนี้โอเคไหม
นี่ไง อ่ะ
นี่ไง
ได้นี่หนูพวน
พิมพ์บอกเขาหมดแล้วอะ
อ้าว เปเปอร์เอาไหม
เอาเอามา
เอาไป
สี่ใช่ไหม
ใช่
นี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันที่มันมันมีห้าเลยออกมาไม่ต้องทุบนะ
เขารู้เขารู้
พิมพ์ตรงนี้ไม่ต้อง
เขาเผลอ
อืม
เผลอเผลอไปสองบล็อกด้วยนะประเด็น อ้าวบล็อกหมดพลอยขอบล็อกดินหน่อย
บล็อกดินอ่ะ
แบบไม่มีหญ้า
ไม่มีอ่ะเอาไป
ใช่ ขอทุกคนที่มี
ทำฟาร์มกันอยู่เหรอ
อืม
เอ้ยออกไป
โอเคออกไปเนาะ
ไม่ใช่คนละออกไป
แล้วออกไหนอะ ออกจากปทุมธานีเหรอ
อืม <laughs> ไม่ใช่
เสร็จแล้วก็จะกลับไปที่นู่นต่อเนอะ
ที่นู่นที่นี่ที่ไหน
ไม่บอก
นึกว่าพลอยหาย
หืม
หายใจคือผับคือผับ
เฮ้ย อาชิวเฉยเลย
อืม อะคิว
มีใครมีที่ทำอาหารก็มาวางเลยนะ
อืม แจะ
เจ๊พิมพ์หนูเอาผักให้นะ
อันนี้ปลูกได้
เจ๊อยู่นิ่งๆ เป็นครับของก่อน อืม เอ่อ
说的哭的对的，
就把爱的你是能那美丽
龙的黑你的肩膀有云雾的有花，有有有眼，阿巴里达尼乌杜达尼的心
的的美在ขาดอันเนี้ย
先流水。路我的时代，不是的能总会让我的老来，阿巴里达尼乌杜达尼的轻轻的线流水。
มีใครต้องการกล่องนี้
หนูครับกล่องมาแล้ว
โอเค อ้าวคอย เอาบล็อกหินไปก่อนฝากบล็อก โอ้ my gosh
อืม
นี่เขาคราฟกล่องให้มันจะได้
ใครมีอาหารก็มาใส่กล่องตรงนี้เลยนะ
อืม
อาหารที่มันต้องเผานะ
เดี๋ยวเขาครับกล่องสำหรับฟาร์มก่อน มีค้อนด้วย
ฟาร์มใหญ่มาก
ใช่ไหม
คุณต้นไม้โตแล้วนิดนึง มันคือต้นผลไม้
พลอยตรงนู้นพลอยจะทำเป็นไร
ทำเป็นบ้าน
พลอยขอบล็อกหินขึ้นหน่อย
อ่ะ
นิดนึงอ่ะ นี่เอามาคืนเพราะหนูใช้แค่นิดเดียว
หนูใช้เยอะ
อึ๊บ
เฮ้ยมาดูเขาดิ
เปียวเปียวเปียว
เฮ้ยเขาอยู่ในกล่อง
เนี่ยอะไรนะ
เขาอยู่ในกล่องเป้โอ้ยโอ้ย จะ ออกไปแล้ว ใครจะเอาบล็อกหินอยู่ในที่ทำหินนะ
อืม
หยุดพลอยนี่เจ๊จัดการเองเจ๊เป็นร้านขายหินโอเคไหมกับร้านขาย
อืม เอ้ย ไม่ขายดิ ทำไมหมดอีก เฮ้ย
ใครอยากได้หินไปเอา
อืม
พิมเอาน้ำกับลาวาใส่กล่องข้างบนหน่อย เนี่ยกล่องบนเนี้ย พิม
ฮะ
เอา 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 เอาลาวากับน้ำมาใส่ในกล่องข้างบน เห็นไหม
มีใครมีไม้อันนี้อีกไหมอ่ะ
หนูแยกไป ไหน
โอ้ยจิต อืม
จากนั้น
ถ้ามีเอามาให้หน่อย
ได้ มันนะ
มึงนี่มันหมายความไง
มันก็นี่มันหมายพิมพ์ออกหน่อยน้ำรั่ว อ๋อ โอ้ยพิมพ์น้ำรั่วออกมา โอ้ย อ่ะเสร็จแล้ว
สรุปมีไม้แบบที่พลอยต้องการไหม
มีอะไรนะขออีกทีได้ไหม
ไม้ที่พลอยใช้ตรงพื้นอะ
อ๋อไม้เหรอไม้เลย อ๋อได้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 ไม้ นี่เขาขอทุบให้เสร็จก่อน โดนเด็กหญิงพิมพ์บัง ไม้ปกติใช่ไหม
ไม้ที่พลอยใช้ทำเป็นพื้นอะ
พื้นอันนี้เหรอ
อืม
มันชื่อว่าไม้แหละพลอยมาเอาตรงนี้ละกันอยู่ในหีบ อย่าเพิ่งยังไม่ได้ใส่
ใช่ยบอก
อืมใส่ละมีอยู่สามแบบ
เปเปอร์ไม้อันเนี้ยแหละที่ผมต้องการอะไม้อันเนี้ย
ไม้ไหน
ไม้ที่เปเปอร์วางอะ
อันนี้ไม่ใช่ แป๊บนึงนะเดี๋ยวเขาดูให้ เออใช่อันตรงกลางพลอยไหมอันตรงกลาง
ตรงกลางเหรอ
อย่าหยิบไปหมดนะหนูจะใช้ด้วย ตรงนี้นะหนูว่าหนูจะทำเป็นไอ้นี่
อืมไม่เห็นมีเลยอ่ะ
มี
อืมช่างมันเถอะเดี๋ยวหนูใช้ไม้อื่นก็ได้
เอา น่าจะไม้อันแรกมั้ง เขาไม่แน่ใจเดี๋ยวเขาลองทุกไม้เลย ไม้อันแรกก็ไม่ใช่
ต้นไม้โตแล้ว ต้นไม้โตแล้ว
รอแล้วเหรอ
ด้วย
อ้าวเกือบตก
พลอยมาเอาอันนี้ไปก็ได้เดี๋ยวเขาทุบให้เพราะว่า
อืม
เออไม้อันนี้ของเขามันไม่พอแล้ว เห็นเขาทุบให้
ยังดี
อ่ะพลอยเอาแต่มันเหลือแค่สามอันนะ
โอเคสามอันก็ได้
พ่อไอ้สีดำมันมันที่ทำอะไรเหรอ สีดำเป็นร้านอาหารเหรอ
อืมก็เป็นหินนั่นแหละ
ทุกคนเนื้อที่เขาปิ้งไว้หิวเท่านั้นนะถึงจะหยิบ แล้ว แต่ว่าถ้ายังไม่หิวอย่าเพิ่งหยิบโอเคไหม
อืม
อืม
ไม่ผิไม่หิวห้ามหยิบ ถ้าหิวถึงจะหยิบได้
ว้ายเอาแยะอืม ก็หนูมาเกิดอะไรตรงเนี้ย
จุยทุกคนดูด้วยนะแต่ละกล่องใส่อะไร อย่างเช่นกล่องแรกเนี่ยต้องใส่ไม้ โอเคไหม
เจมอยากได้อึเหรอ อืม
เออมันเป็นปุ๋ยไง
เจมอยู่นิ่งๆนะ
ใครอยากกินอึบ้าง
ไม่อยากหรอก อืม
ทุกคนเมล็ดพันธุ์ทั้งหมดเอามาให้เขาเลย มีจัดการเอง
เย้
ทีมอึเขาใส่ไปในกล่องแล้วอะ
ของหนู อืมเปปเปอร์ให้เขาอยู่แผนกอาหารได้ไหม
ได้
ต่อไปนี้ไม่มีใครสามารถแตะอาหารได้นอกจากหนู ร้านอาหารทั้งสองเป็นของหนูนะ
ของเต็มตัวไปหมดเลยเนี่ย
เฮ้ยมันมีกล่องแยกอยู่ต้องแยกนะว่าต้องใส่อะไรบ้าง
เออ
ห้ามเอาผสมกัน
ใครอยากกิน ใครอยากกินก็เชิญกิน ใครอยากหิวก็เชิญหิว
ใครอยากหิวก็เชิญหิวเนี่ยนะ
เปเปอร์อันนี้ร้านของเปเปอร์เหรอ
ไม่ อ่ะใช่
เขาให้นะ ร้านนี้เขาให้
โอ้พี่งาน
แบบคือบอกเพื่อนบอก
แล้วนี่
ฮัลโหล
ตาโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ทีแล้วก็ขอนะว่าจะไม่รู้ชื่อจะหายเลย
ฮัลโหล ได้ยินป่ะ
ได้ยิน
ได้ยิน
ได้ยินเต็มสองหู
ขอบอกนะขอที่มาพูดแบบนึงว่า ห้านาที
อืม
สิบนาที ห้านาที
อืม
ทำไมอ่ะ มันดึกแล้ว
อืม
เปเปอร์ อันนี้คือสัญลักษณ์ของร้านเปเปอร์นะ
ฮะ
นี่ไงสัญลักษณ์ร้านเปเปอร์
เปเปอร์รู้ว่าทำยังไงเหรอ
ได้อะไรนะพลอย
กินเปเปอร์
เป
อะไร
กินเปเปอร์พลอย
เปอร์นี่นะ เปเปอร์มาดูสัญลักษณ์ก่อน
เราเล่นไม่ได้แล้ว
โอเคค่ะ
อ๋อ
เมื่อกี้ที่พูดก็คือ
อะไร
งาน
คนจากช่อง เอ่อโฟคิตตี้เหมือนกัน
งั้น งั้นเดี๋ยว
เปเปอร์
ลิงผิงอาตั้งค่ะ
งั้น
อะไรเหรอ
เปเปอร์มาดูนี่ นี่นะตาร้านของเปเปอร์
เขากำลังเข้าใหม่เมื่อกี้มันบั๊กอะ
<laughs> เดี๋ยวค้าง
แบบเออเดี๋ยว ก็ตอนที่เราเขียนเสร็จเดี๋ยวเราเปเปอร์เดี๋ยวเราพอเราเขียนเสร็จเดี๋ยวโทรไปหาใช่ไหม
โอเค
ได้ได้ได้
ซึ่งคลิปนี้ก็ต้องปิดแค่เท่านี้ก่อนนะฮะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กดละ
เล่นไปดูคลิปหนูเยอะๆด้วยนะคะ
กด Subscribe และก็อย่าลืมกด
คลิปหนูด้วยคลิปหนูด้วย
ติดตาม ช่องพิมพ์เกมกับ โอ พี เกมด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
บุยบุย